หยุด เน่แกมาทำไมเมย แกเลิกกับแน็กไปตั้งนานแล้วนะ
เมย นี่เธอมาได้ไงเนี่ย งั้น เข้ามาข้างในบ้านก่อนมา
อย่านะ แกถอดรองเท้าเน่าๆของแกไว้ตรงนั้นเลยนะ ฉันไม่อยากให้พื้นบ้านฉันสกปรก เพิ่งทำความสะอาดไปอ่ะ
เดี๋ยวนั่งโซฟาก่อนนะ
ไม่ เนื้อตัวสกปรกมอมแมมแบบเนี้ย ฉันไม่ให้นั่งโซฟาของฉันหรอกนะ แกมีอะไรก็รีบพูดมา
นั่นสิเมย นี่คุณมาที่นี่นี่ คุณมีอะไรหรือเปล่า
คือ เสื้อนักเรียนที่เคยซื้อให้ลูกอ่ะ มันเล็กไปแล้วอ่ะตอนนี้ต้นกล้าใส่ไม่ได้แล้วค่ะ อีกอย่างตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วอ่ะเมย์อยากให้ต้นกล้ามีเสื้อนักเรียนใหม่สัก 2-3 ชุดได้ไหมคะ ที่จริงเงินเดือนของเมย์เนี่ย ก็พอจะซื้อได้แหละนะ แต่เมย์กลัวชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ ที่เมย์มาวันนี้ เมย์ก็หวังว่า แน็กจะช่วยเหลืออะไรเมย์ได้บ้าง
เมยเอาไปก่อนนะ
แน็ก นี่ทำอะไรเนี่ย แกก็เหมือนกัน นี่ยังมียางอายอยู่ไหม มาขอเงินกันหน้าด้านๆแบบนี้ได้ไง ลูกแกก็โตแล้วไม่ใช่หรอ ก็ให้พวกมันสองตัวช่วยแกทำงานหาเงินดิ อีกอย่างหนึ่งนะ ลูกแกจะมีเสื้อใส่หรือไม่มีใส่ มันเกี่ยวอะไรกับพวกเราอะ แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไป
มะเหมี่ยว นายขอละ มะเหมี่ยวขึ้นไปรอในบนห้องได้ไหม
แน็ก นี่คุณเข้าข้างมันเหรอ คุณเลือกอีเมียเก่านี่ใช่ไหม แกก็เหมือนกัน นี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย มาเรียกร้องความสนใจอะไรแถวนี้ ลูกแค่สองคนเนี่ย ไม่มีปัญญาเลี้ยงเหรอ อีกอย่างหนึ่งนะ พ่อมันก็ไม่ได้ต้องการมันอยู่แล้ว อีลูกสองคนเนี้ย ถ้าแกไม่มีปัญญาเลี้ยงอ่ะ แกเอามันไปปล่อยวัด หรือเอามันไปทิ้งไหนก็ได้เลยไป
มะเหมี่ยว คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณไม่เคยให้เกียรติครอบครัวผมเลยนะ
ครอบครัวเหรอแน็ก นี่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าคุณกับมันเนี่ย เลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ ยังจะเรียกว่าครอบครัวอะไรอีกอ่ะ
มะเหมี่ยว ถ้าสมองคุณคิดได้แค่เนี้ย เราก็เลิกกันเถอะ แล้วคุณจะไปไหนก็ไปเลยนะ ออกจากบ้านผมไปเลย เพราะว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านของคุณ ผมกับเมยต่างหาก ที่ช่วยกันเก็บเงินซื้อ
เออ ในเมื่อคุณจะเลือกมันแล้วเนี่ยอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
เมย วันนี้ผมพกเงินติดตัวไม่มากอะ ในวันพรุ่งนี้ ผมจะโอนไปให้แล้วก็ส่งของไปให้คุณที่บ้านนะ
ขอบคุณมากนะแน็ก งั้นไม่ขอตัวนะ
เมย ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา คุณเลี้ยงลูก2 คนแค่คนเดียว คุณคงลำบากมากเลยสินะ ทำไมคุณไม่หาผู้ชายดีๆสักคน มาแต่งงานด้วยล่ะ
ยังมีอยู่เหรอคะ ผู้ชายดีๆอ่ะ ตอนนี้ ฉันไม่ได้ต้องการใครหรอกค่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียว เมื่อก่อน ฉันรักคุณมากแค่ไหน คุณก็ยังทิ้งฉันได้ไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากรักใครอีกแล้วค่ะ
จะเจ็บแค่ไหนก็ยังรอเธอตรงนี้ ที่ตรงนี้ที่เดิมที่เธอกอดฉัน และแม้
แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ
ว่าเธอมองไม่สำคัญแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ลูกทั้งสองคนนะ ฉันจะเลี้ยงเขา ให้เป็นคนดีค่ะ
แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะรอคอยเธอ
ฉันเลี้ยงได้
เมยครับ เรื่องราวทั้งหมด ผมเป็นคนผิดเอง ผมอยากจะขอโทษคุณกับลูกครับ เพื่อลูกแล้ว คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม
คงต้องใช้เวลาเยียวยาแผลใจ ต่อให้นานเพียงใดอยากให้ใจกลับคืนย้อนมา อยากจะรักษาใจที่มันล้า อยากจะรักษาเยียวยาให้หาย แค่นั้นเอง ฉันนั่งคิดเรื่องราวเก่าๆและมองย้อนไป แม้ว่าเธอจะมีคนใหม่ ที่เข้ามาแม้ต้องฝืนจนใจเจ็บ สถานะของฉันที่เก็บเอาไว้รอ จะเจ็บแค่ไหนก็ยังรอเธอตรงนี้ ที่ตรงนี้ที่เดิมที่เธอกอดฉัน และแม้ว่าเธอมองไม่สำคัญ แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะรอ คอยเธอตรงนี้แม้ต้องข้างใจเหงา ยังรอเสมอวันใดที่เธอเริ่มท้อ เมื่อเธอไว้ฉันพร้อมจะเดินไปต่อ
Action Project.
ตรงจุดที่รอเธอ ตรงนี้ ตรงที่เดิมๆของสองเรา